มาบอกดวงชาววันจันทร์ค่ะ สัปดาห์ที่สามของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาววันจันทร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Hermit ไพ่นักบวช ไพ่พระฤาษีนะคะ หรือว่าโดดเดี่ยวผู้น่ารัก ความหมายทั่วไปค่ะ หน้าไพ่บอกถึงช่วงเวลาแห่งความสงบ ห่างไกลสังคม เก็บตัว สนใจด้านศาสนา การฝึกสมาธิ หรือว่าปฏิบัติธรรม ในบางคนอยู่ในช่วงเรียนรู้ศึกษา หาความรู้เพิ่มเติม ด้านใดด้านหนึ่ง ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันจันทร์ ในเจ็ดวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยอ่อนเพลียในบางคนนะคะ เพราะว่าคุณนอนน้อยกินน้อยทำงานมากเกินไป เป็นช่วงใช้ชีวิตไม่สมดุล ขาดขาดเกินเกินค่ะ ทำให้สุขภาพมีปัญหาได้ บางคนก็มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ก็อาจจะมีอาการขึ้น เมื่อคุณพักผ่อนน้อยหรือว่าไม่ดูแลรักษาสุขภาพ บางคนก็อาจเป็นภูมิแพ้มีผดผื่นคันที่ผิวหนัง สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพดีอยู่แล้ว ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะคะ ส่วนการงานชาววันจันทร์ การงานโดยภาพรวม งานไม่มากไม่น้อยค่ะ มีมาเรื่อยๆ และเป็นช่วงเรียนรู้งาน ศึกษางาน หรือไปอบรมหาความรู้ บางคนก็เรียนรู้หางานไปด้วย ส่วนงานเด่นนะคะ จะเป็นงานด้านวิชาการครูอาจารย์ นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ หมอแพทย์พยาบาล นักเขียน ร้านสังฆภัณฑ์ ร้านหนังสือ หรือว่านักบวชค่ะ ส่วนการเงินชาววันจันทร์ เป็นเจ็ดวันที่คุณใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุมีผล รู้คุณค่าของเงิน บางคนก็แอบรวยเงียบๆ ไม่โชว์ให้ใครรู้ค่ะ มีการใช้ชีวิตแบบธรรมดา พอดีพอประมาณ การเงินรับมาจ่ายไป แบบ สะดวกไม่ติดขัดนะคะ ส่วนความรักชาววันจันทร์ คนโสดคนไม้เป็นช่วง ต้องการโสด ชั่วคราวไปก่อน เพราะมีงานหรือว่าเรียนรู้ หรืออยู่ในช่วงอบรมในเจ็ดวันนี้ ถ้าคุณเจอหรือพบรัก ในช่วงนี้จะเป็นรักต่างวัยนะคะ อายุจะห่างกันมากๆหน่อย เจ็ดถึงสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ความรักก็ไปเรื่อยๆช้าๆ ไม่รีบร้อนเหมือนวัยรุ่นค่ะ ส่วนคนมีคู่เป็นช่วงต่างคนต่างทำงาน ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน <laughs> มุมของใครของเรา แต่ความรักก็ยังดีอยู่ค่ะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องแม่หมอค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า